ข่าวจากชุมชนหินผาฟ้าน้ำ สมณะเมืองแก้วติสวโร เดินทางมาเยี่ยมเยียนชาวหินผา และญาติธรรมนำอาหารไปแจกปันสุข ให้กับพี่น้องชาวบ้านใกล้เคียง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ได้มีโอกาสต้อนรับท่านสมณะเมืองแก้วติสวโร ที่เดินทางมาเยี่ยมชาวหินผาฟ้าน้ำ ท่านตั้งใจที่จะมาเยี่ยมเป็นการส่วนตัวโดยตรง เพราะเห็นว่าชาวหินผายังมีการรวมตัวกันปฏิบัติธรรมอย่างมั่นคง แม้นว่าจะประสบกับมรสุมที่ยากลำบาก แต่ก็ยังมีญาติธรรมส่วนหนึ่งเกาะกลุ่มรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น โดยมีท่านสมณะแก่นผาสารุโป ช่วยเป็นกำลังใจพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ท่านได้ให้ธรรมะและข้อคิดเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม เพื่อพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าสืบต่อไป ท่านจะพักค้างคืนที่หินผาฟ้าน้ำเป็นเวลาหนึ่งคืน
เอาจริงเลิกกินเนื้อสัตว์ถ้าพวกเราเนี่ยทิ้งง่ายบางคนเนี่ยโอ้โหกว่าจะเลิกได้มาเถียงกันมาเป็นปีเอาจริงบางคนจะบางทีเลิกได้เราได้เราไปเผยแพร่ที่สนามหลวง
<laughs> ได้หลายอย่างจ้า อิ่มหนำสำราญเลยไหม ได้ขนมได้หยังทุกอย่างเลยจ้า เพิ่นใจบุญหลาย
ชาวชุมชนได้นำอาหารพืชผักผลไม้ไปปันสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านใกล้เคียงบริเวณหน้าชุมชน อาหารที่นำมาปันสุขวันนี้ได้แก่ ขนมจีน ข้าวต้มมัด ไข่ทอดเจ และพืชผักผลไม้ต่างๆ ที่ชาวชุมชนปลูกไว้ในสวน
หลายอย่างเลย ทั้งผัก ทั้งปลาคันจอง ทั้งกล้วย ทั้งขนมเส้น <laughs> จ้ะ เอ้ เขาเอิ้นอิหยังก่อนน่ะ สโหน่ อือ สโหน่
ได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวบ้านเป็นอย่างดี มารับแจกเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งวัฒนธรรมการให้นี้จะดำรงคงอยู่คู่กับชาวหินผาฟ้าน้ำตลอดไป
ความรู้สึกดีดีล่ะได้ให้จ้ะ มันได้ เราได้เสียสละไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็ได้ แบบว่าเรา เราพอใจเราสิเฮ็ดน่ะจ้ะ เราภูมิใจ เราภูมิใจสิเฮ็ดแจกซี้ล่ะจ้ะ
ภูมิใจจ้ะค่ะ
อันนี้ข้าวต้ม นี่หยัง
ข้าวจี
โอ้ ข้าวจี่เราเนี่ยติ
ไม่จอยจะมาหยัง
จบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำ เจริญธรรมค่ะ